รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
เราทุกคนล้วนมีความเป็นนักปรุงอยู่ในตัวครับ ปรุงเพื่อสุขภาพ ปรุงเพื่อความสุข ปรุงให้อร่อยสุดๆไปเลยครับ
การทำอาหารที่สร้างสรรค์สามารถช่วยเติมเต็มชีวิตเราได้เหมือนกัน
มาเข้าครัวกันเถอะครับ
พลพรรค พลพรรคนักปรุง พลัส
สวัสดีครับ พลพรรคนักปรุง พลัส ครับ ที่ไต้หวันนะครับเขาจะมีเมนูเป็ดหรือไก่นำมาผัดกับขิงเยอะๆนะครับในน้ำมันงาพลนำไอเดียของเมนูนี้ครับมาดัดแปลงแต่ใช้เป็นซี่โครงหมูแทนและแทนที่เราจะใช้น้ำเปล่าในการต้มนะครับเราจะใช้น้ำมะพร้าวครับออกมาเนี่ยรสชาติดีทีเดียวครับ ส่วนของขิงเนี่ยครับเราจะหั่นเป็นแว่นครับแล้วเราจะเริ่มต้นจากการนำขิงเนี่ยไปผัดกับน้ำมันงาและหลังจากนั้นเราก็ค่อยใส่กระดูกหมูปรุงให้สุกดีใส่น้ำมะพร้าวครับน้ำมะพร้าวเป็นส่วนสำคัญนะครับวันนี้ง่ายๆเลยครับผลใช้ของชาวเกาะสะดวกสบายมาในรูปแบบของ ยู เอช ที นะครับถ้าเรายังไม่เปิดเนี่ยเราสามารถเก็บที่อุณหภูมิห้องได้เลยน้ำมะพร้าวในหลายๆประเทศนะครับถือเป็นเครื่องดื่ม Energy ด้วยนะครับบ้านเราโชคดีนะครับมีน้ำมะพร้าวอร่อยๆหอมๆหวานๆแบบชาวเกาะให้ดื่มครับนอกจากนั้นยังนำมาทำเมนูแบบเมนูนี้ได้ด้วยครับใส่น้ำมันงาลงไปในหม้อครับพอน้ำมันงาเริ่มอุ่นๆใส่ขิงครับขิงนะครับเราต้องผัดจนรอบๆของเขานะครับ ข้างๆของเขามีสีน้ำตาลอ่อนๆเลยนะฮะประมาณนี้ครับตักออกมาพักไว้ก่อนครับในหม้อใบเดิมนะครับ ใส่ซี่โครงหมูครับรวนให้ผิวด้านนอกสุกดีนะครับพอด้านนอกสุกสีสวยนะครับใส่น้ำมะพร้าวครับปรุงรสอ่อนๆด้วยเกลือ ช้อนฟองนะครับ ใส่ขิงกลับลงไปครับเพิ่มความหวานด้วยส่วนประกอบของปลาหมึกแห้งครับ ปิดฝาลดไฟเคี่ยวเป็นเวลา สามสิบ นาทีครับสำหรับคนที่ชอบรสชาติจัดจ้านนะครับเรา ตบพริกลงไปนิดนึงครับ คนเบาๆนะครับเร่งไฟให้เดือดอีกครั้งแล้วก็ยกออกมาตักเสิร์ฟได้เลยครับ เสร็จเรียบร้อยเครื่องปรุงไม่กี่อย่างนะครับแต่เป็นเครื่องปรุงที่ได้คุณภาพและมีคุณค่าจริงๆลองทำกันดูนะครับ วันนี้เราจะทำสตูไก่แบบง่ายๆกันครับแต่แทนที่จะเป็นสตูไก่อย่างเดียวนะครับเราจะใส่สมุนไพรดีๆเข้าไปอย่างขิงอย่างตะไคร้อย่างกระเทียมครับ สำหรับไก่ที่เราใช้นะครับวันนี้พลใช้เป็นสะโพกไก่นะครับเราก็จะปรุงรสแบบง่ายๆอ่อนๆนะครับด้วยเกลือครับ ตั้งไฟกลางครับใส่น้ำมันมะกอก เดี๋ยวเราจะนำไก่เนี่ยครับ ลงไป ทอดในกระทะของเรานะครับให้ผิวด้านนอกเขาสวยแล้วก็สุกระดับหนึ่งแต่ยังไม่สุกดีนะครับแล้วนำออกมาพักก่อนครับหลังจากที่เราทอดไก่เนี่ยน้ำมันจะออกมาเพิ่มนะครับตักออกมานะครับให้เหลือน้ำมันในกระทะประมาณแค่หนึ่งช้อนโต๊ะเดี๋ยวเราจะไล่ผัดสมุนไพรนะครับหลังจากที่เราผัดสมุนไพรเนี่ยก่อนปรุงรสเราจะใส่มะเขือเทศลงไปมะเขือเทศนะครับเวลาที่เขาโดนความร้อนเนี่ยเช่นการนำไปตุ๋นทำสตูจะทำให้ร่างกายเรารับไคโลปีนได้ดีกว่านะครับวันนี้เราใช้มะเขือเทศแบบกระป๋องครับของมุตติเป็นโฮพิลก็คือเป็นมะเขือเทศทั้งลูกนะครับตัวนี้จะเป็นมะเขือเทศพันธุ์ลูกยาวปลูกทางตอนใต้ของอิตาลีนะครับข้อดีของมะเขือเทศกระป๋องก็คือว่าเขาจะเก็บเกี่ยวตอนที่รสชาติดีที่สุดนะครับประเทศอิตาลีเนี่ยเขาไม่ได้ปลูกมะเขือเทศได้ทั้งปีเขาจะมีเฉพาะเป็นฤดูนะครับเขาจะเก็บเกี่ยวตอนที่อร่อยที่สุดครับเอาละครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะใช้แบบนี้ใช้ทั้งเนื้อใช้ทั้งน้ำระหว่างที่เราทำสตูไปเรื่อยๆนะครับเนื้อบางส่วนก็จะแตกเป็นชิ้นเล็กๆทำให้เวลาที่เรารับประทานเนี่ยครับได้เนื้อสัมผัสที่มีมิติมากกว่าครับตั้งความร้อนอีกครั้งนะครับใส่ขิงครับ กระเทียมตะไคร้หั่นท่อนครับ ตามด้วยน้ำสะอาดนะครับเราใส่น้ำลงไปในกระป๋องเลยครับกดเนื้อเล็กน้อยนะครับให้แตกครับสำหรับการปรุงรสนะครับเราใส่พาสเล่แห้งครับสโมกปาปริก้าประมาณช้อนชาครึ่งครับยี่หร่าเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาครับพริกไทยดำหนึ่งช้อนชาครับ เกลือเล็กน้อยตัดรสด้วยน้ำตาลทรายเล็กน้อยครับคนให้ส่วนผสมกระจายทั่วดีครับพอส่วนผสมเดือดอีกครั้งนะครับ เราใส่ชิ้นไก่กลับลงไปครับตอนนี้นะครับผมลดไฟมาให้อยู่ระดับต่ำถึงกลางนะครับเราจะเคี่ยวเป็นเวลา ยี่สิบ นาทีครับ สตูของเราข้นขึ้นแล้วนะครับรับประทานได้หลากหลายรูปแบบนะครับอยากจะรับประทานกับข้าวกับพาสต้าหรือกับขนมปังง่ายๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับสูตรนี้เป็นสูตรง่ายๆที่พล ลองทำขึ้นมานะครับเขาก็จะมีกลิ่นอายเป็นเหมือนแกงอินเดียเล็กน้อยมีกลิ่นอายคล้ายๆอาหารเมดิเตอร์เรเนียนเล็กน้อยนะครับพลก็เลยขอโรยหน้านะครับเล็กน้อยด้วยเฟตตาชีสครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับอีกรูปแบบของสตูไก่ซึ่งมากับกลิ่นหอมของสมุนไพรมากมายนะครับเชื่อเถอะครับว่าทานอาหารที่ดีทานให้เป็นยาบำรุงด้วยครับ
พลพรรคนักปรุง plus พลพรรคนักปรุง plus
สำหรับวันนี้นะครับเราจะมาทำเมนูคูสคูสอองปาปิยอตกันนะครับอองปาปิยอตเนี่ยก็จะเป็นเทคนิคการทำอาหารแบบฝรั่งเศสนะครับก็คือการที่เราเอาอาหารเนี่ยมาห่ออยู่ในกระดาษนะครับแล้วก็นำทั้งห่อเนี่ยไปให้ความร้อนครับ มันก็จะช่วยกักเก็บของเหลวจากอาหารของเราไว้นะครับทำให้เราได้รับรสชาติของเนื้อสัตว์แล้วก็ผักแบบเต็มๆครับ ได้ยินชื่อคูสคูสก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ มันคืออะไรคูสคูสเนี่ยจะเป็นเหมือนพาสต้าชนิดหนึ่งนะครับทำจากแป้งสาลีดูรัมเซโมลิน่านะครับ เหมือนตัวที่เขาใช้ทำพาสต้านะครับ ลักษณะจะเป็นแบบเม็ดเล็กๆอย่างนี้นะครับ วิธีการทำให้สุกเนี่ยก็ง่ายมากๆนะครับ บางคนเอาไปนึ่ง บางคนเอาไปต้มนะครับ แต่อย่างวันนี้เนี่ยเราจะมีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ใช้ระยะเวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้นเอง ตัวนี้เรามักจะเห็นอยู่ในอาหารพวกเมดิเตอร์เรเนียนนะครับ หรืออาหารประเภทแบบอาหรับอาหรับหน่อยอย่างเงี้ยครับโมร็อกโกอะไรพวกนี้ก็ใช้เหมือนกัน เนื้อสัมผัสจะเป็นแบบซุยๆร่วนๆเบาๆนะครับ กินแทนข้าวได้เลยสำหรับวิธีการทำนะครับก็ง่ายๆนะครับ ข้างกล่องเนี่ยเขาจะมีบอกไว้แล้วนะครับว่าต้มน้ำ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตรนะครับ แล้วก็ใส่คูสคูสลงไปนะครับ สองร้อยห้าสิบ กรัม แต่สำหรับสูตรนี้นะครับ ผมจะลดปริมาณคูสคูสลงเล็กน้อยนะครับ ใช้ สองร้อย กรัม น้ำ สองร้อยห้าสิบ กรัม ใส่เนยลงไปนะครับ น้ำเดือดแล้วนะครับ ผมปิดไฟทันทีนะครับ แล้วก็ค่อยๆเทตัวคูสคูสของเราลงไปนะครับ ถ้าเราเทพรวดเดียวเลยเนี่ย บางทีเนี่ยมันดูดซึมน้ำไม่ทันนะครับ เราจะกลายเป็นว่ามันจะเกาะเป็นก้อนข้างในไม่สุกนะครับ จากนั้นนะครับผมจะทำการปิดฝาพักเอาไว้ ห้า นาทีครับ เปิดฝานะครับ แล้วเราใช้ส้อมนะครับ มันก็จะซุยๆอย่างเงี้ยครับ น่าทานมากเลย จากนั้นผมจะมาหั่นหอมแขกนะครับ แล้วก็มะเขือเชอรี่นะครับ ถ้าลูกใหญ่จะผ่าสี่ก็ได้นะครับ ต่อมาเราก็จะปรุงด้วยเกลือแล้วก็พริกไทยนะครับ ให้พอมีรสชาติหน่อย เพิ่มกลิ่นนะครับ ด้วยพาสลีย์นะครับ คลุกให้เข้ากันครับ ต่อมาจะมาทำตัวเนื้อสัตว์ครับ ใช้เป็นซีฟู้ดก็มีปลากระพงนะครับ แล้วก็กุ้ง เอาน้ำมันมะกอกนะครับ ทาบางๆนะครับ เกลือพริกไทยนะครับ โรยลงไป ทาน้ำมันบางๆเนี่ยมันจะช่วยทำให้เกลือพริกไทยเนี่ยเกาะติดนะครับ เราจะใช้กระดาษไขนะครับ ทำการห่อ เราจะตักตัวคูสคูสของเรานะครับ ใส่ลงมาก่อน ตัวปลากระพงเนี่ยผมทำการบั้งเอาไว้ก่อนนะครับ อย่างเงี้ยเป็นรอย มันจะได้ใช้เวลาในการปรุงสุกไม่นานครับ ก็กุ้งสักสองตัวครับ ผมจะเอาเลมอนสไลซ์บางๆอย่างนี้นะครับ วางบนปลานะครับ เวลาที่ทำออกมาเสร็จเนี่ยมันจะได้มีกลิ่นแบบสดชื่นสดชื่นนะครับ แล้วเราก็จะมาทำการปิดผนึกกัน เริ่มพับตรงปลายนะครับ เราก็ทบไปเรื่อยๆนะครับ จากมุมด้านหนึ่งไปอีกด้านหนึ่ง เสร็จแล้วผมก็จะทำการพับตรงปลายนะครับ แล้วก็ใช้เป็นคลิปหนีบกระดาษนะครับ หนีบเอาไว้อย่างนี้ก็ได้ครับ จากนั้นนะครับเราจะนำไปอบในเตานะครับ ใช้โปรแกรมไฟล่างไฟบนนะครับ อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา เวลาประมาณ เจ็ด นาที ซึ่งตรงนี้มันก็ขึ้นอยู่กับขนาดชิ้นของปลาด้วยนะครับ ก็คอยดูเอาสำหรับคนที่ไม่อยากจะใช้เตาอบนะครับ จริงๆเราสามารถประยุกต์ไปใช้บนกระทะก็ได้นะครับ แต่ว่าให้มีฝาปิดก็ได้เหมือนกันครับสำหรับจาปากุรีนะครับ ก็เป็นเมนูที่ดังมากๆ มาจากภาพยนตร์เรื่อง Parasite นั่นเองครับ เกิดจากการนำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเกาหลีนะครับ สองยี่ห้อมารวมกัน นั่นก็คือสปาเกตตี้แล้วก็นีโอกุรี แต่ด้วยการออกเสียงทับศัพท์ของคนเกาหลีนะครับ มันก็เลยเพี้ยนออกมาเป็นจาปาแล้วก็กุรีนั่นเองครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มลงมือทำกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมจะมาทำการดองไข่ก่อนนะครับเริ่มจากซอยพริกจินดานะครับอันนี้เรา หั่นเป็นท่อนใหญ่ๆหน่อยก็ได้นะครับใส่ลงไปในถ้วยใบเล็กๆนะครับตามด้วยโชยุครับแน่นอนว่าต้องเป็นโชยุคิกโคแมนครับวันนี้เนี่ยเราก็จะเห็นอยู่เรื่อยไปนะครับในอาหารเอเชียโดยเฉพาะอาหารญี่ปุ่นนะครับขวดเดียวให้ถึงห้ารสชาตินะครับเปรี้ยวหวานเค็มขมแล้วก็อูมามิครับกินเปล่าๆก็อร่อยนะครับเอามาใช้ผัดทำอะไรได้หมดเลยอย่างที่บอกไปว่าอาหารเอเชียอาหารฝรั่งสมัยนี้ก็สามารถประยุกต์ใช้ได้เหมือนกันเราใช้แทนซีอิ๊วขาวก็ได้นะครับอย่างอันนี้เราจะดองไข่นะครับต่อมาครับเราจะมาหมักเนื้อแบบคร่าวๆนะครับวันนี้ใช้เป็นสันนอกนะครับผมจะเอาโชยุนะครับทาบางๆนะครับทั้งสองด้านเราจะหมักเนื้อไว้อย่างนี้นะครับประมาณสิบนาทีเราก็นำไปย่างกันครับ ตอนนี้กระทะร้อนดีนะครับผมใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อย เอาละครับเดี๋ยวได้ระดับความสุกที่เราต้องการแล้วนะครับผมจะพักเนื้อเอาไว้ก่อนปิดแก๊สนะครับในระหว่างที่เราพักเนื้ออยู่นะครับเราจะมาทำการต้มเส้นกันตัวแรกนะครับนั่นก็คือตัวนี้สปาเกตตี้นะครับตัวถัดมานะครับ ก็คือ นีโอกุรีนั่นเองนี่ครับ เส้นของสองยี่ห้อเนี่ยจะแตกต่างกันเล็กน้อยนะครับเวลาที่เอามากินรวมกันนะครับก็จะได้ texture สองแบบ แล้วก็ในซองนะครับเขาจะมีเป็นเหมือนผักอบแห้งมาอยู่นะครับเราก็ใส่ไปด้วยเลยนะครับตอนนี้เส้นเราใกล้ได้แล้วนะครับผมจะทำการตักน้ำต้มเส้นนะครับออกมาเก็บไว้ นิดนึงนะครับไม่ต้องเยอะมากในระหว่างนี้นะครับผมจะใส่น้ำมันลงในกระทะนะครับน้ำมันร้อนแล้วนะครับผมใส่หอมใหญ่ลงไปผัด เส้นเราใช้ได้แล้วเดี๋ยวเราไปเทน้ำออกเลยนะครับ จากนั้นผมจะเอาผักกาดใส่ลงไปนะครับผัดต่อ เครื่องปรุงนะครับทั้งสองชนิดใส่ลงไปทั้งหมดเลยนะครับตามด้วยเส้นนะครับน้ำที่ต้มเส้นที่เราเก็บเอาไว้นะครับใส่ลงไปนิดนึงนะครับ ปรุงรสชาติเพิ่มเติมนะครับด้วยคิกโคแมนนะครับอีกประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะครับพริกชี้ฟ้าซอยครับแล้วก็ต้นหอมซอยนะครับคลุกให้เข้ากันนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็ไปจัดเสิร์ฟกันได้เลย ปกติแล้วจาปากูรีเนี่ยจะมีแค่เส้นแล้วก็เนื้อนะครับแต่ว่าผมอยากเพิ่มคุณค่าทางสารอาหารนะครับก็เลยใส่ผักใส่ไข่ดองลงไปด้วยครับ
พลพรรคนักปรุง plus พลพรรคนักปรุง plus
เอาใจคนชอบทานคุกกี้นะครับ เราจะทำคุกกี้ช็อกโกแลตที่อัดแน่นไปด้วยช็อกโกแลตชิพนะครับ แต่ไม่ได้ทำชิ้นปกติครับ เราจะทำชิ้นใหญ่เท่านี้ครับ เวลาที่รับประทานก็ตัดเป็นสไลด์นะครับ เสิร์ฟอุ่นๆพร้อมกับไอศครีมหรือวิปครีมก็อร่อยครับ เพื่อความสะดวกในการทำงานนะครับแนะนำเพื่อนๆใช้พิมพ์ที่สามารถถอดก้นได้จะเป็นหยากแบบพลหรือว่าจะเรียบๆก็ได้นะครับวันนี้ใช้ขนาดเก้านิ้วพลใช้ shortening น้ำมันรำข้าวนะครับแทนเนยทั้งหมดเลยครับเนื่องจากว่า shortening น้ำมันรำข้าวขิงนะครับเป็นส่วนผสมที่ดีต่อสุขภาพครับไม่มีคอเลสเตอรอลมีกรดไขมันอิ่มตัวที่น้อยกว่าเนยและก็ shortening ทั่วๆไปครับ shortening น้ำมันรำข้าวนะครับมีวิตามินและสารอาหารเหมือนกับน้ำมันรำข้าวทุกอย่างครับจึงทำให้เราสามารถทาน ดับเบิ้ลช็อกโกแลตคุกกี้สไลซ์สูตรนี้ได้อย่างสบายใจครับสูตรนี้เราใช้ shortening น้ำมันรำข้าวขิงอยู่ที่เก้าสิบกรัมครับตามด้วยน้ำตาลทรายแดงไข่ไก่หนึ่งฟองกลิ่นวานิลาตีส่วนผสมให้เข้ากันดีครับ ร่อนส่วนประกอบของแห้งตามลงไปนะครับ หลังจากนั้นก็ตีด้วยความเร็วต่ำครับ คนอีกครั้งให้เข้ากันดีครับใส่ช็อกโกแลตชิพส่วนแรกตามลงไปครับคนให้กระจายดีครับ ใส่ส่วนผสมลงในพิมพ์ที่ทาน้ำมันบางๆครับกดส่วนผสมเล็กน้อยนะครับให้กระจายทั่วพิมพ์ก่อนเข้าอบเรามีช็อกโกแลตชิพอีกส่วนหนึ่งนะครับ หลังจากออกจากเตานะครับอย่าเพิ่งเอาออกจากพิมพ์นะครับเดี๋ยวมันจะย้วยออกครับพักที่อุณหภูมิห้องอีกประมาณสิบนาทีครับผมแนะนำนะครับเข้าไมโครเวฟสักประมาณสิบห้าวิเสิร์ฟกับไอศครีมเนี่ยอร่อยที่สุดอยากให้ลองทำจริงๆครับ
พลพรรคนักปรุง plus พลพรรคนักปรุง plus
เราจะมาทำชีสเค้กในชิ้นเดียวซึ่งมาในสองรูปแบบนะครับนั่นก็คือชีสเค้กสไตล์นิวยอร์กแบบอบแล้วก็ชีสเค้กแบบแช่เย็นที่ผสมเจลาตินนะครับในรสชาติที่แตกต่างรสเสาวรสครับ เริ่มต้นนะครับเดี๋ยวเราจะทำตัวบิสกิตกันก่อนนะครับตอนนี้พลเปิดเตาอบไว้แล้วหนึ่งร้อยแปดสิบองศาโปรแกรมไฟล่างไฟบนเราใช้พิมพ์ขนาดเจ็ดนิ้วเอาแบบที่ถอดก้นได้แบบนี้นะครับจะทำให้เราทำงานง่ายขึ้นเยอะครับส่วนประกอบของตัวบิสกิตตัวนี้ไม่มีอะไรมากครับมีแค่บิสกิตน้ำตาลเล็กน้อยและเนยครับเลือกเนยที่มีคุณภาพมีชัยไปมากกว่าครึ่งครับเพราะว่าเนยเนี่ยจะช่วยทำให้ตัวฐานชีสเค้กของเราตัวนี้มีความหอมละมุนครับซึ่งวันนี้พลใช้เนยของเวสโกตัวนี้ครับเป็นเนยจากนิวซีแลนด์ครับเราเลือกแบบไม่เค็มนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ทั้งหมดห้าสิบกรัมด้วยกันเนยตัวนี้เวลาที่เขาผลิตเนี่ยครับเขายังใช้วิธีการปั่นแบบดั้งเดิมของนิวซีแลนด์ทำให้ได้เนยที่มีรสชาติเข้มข้นละมุนมากทีเดียวครับด้วยสภาพอากาศที่ดีนะครับและก็หญ้าที่มีคุณภาพทำให้นมที่นำมาใช้ผลิตเนยตัวนี้ครับเมื่อผลิตออกมาแล้วเราได้เนยคุณภาพที่มีสีเหลืองทองและก็กลิ่นหอมมากทีเดียวครับนอกจากนั้นนะครับเนยของเวสโกเนี่ยครับยังมีเครื่องการันตีนะครับคือได้รับรางวัลถึงสามปีซ้อนจากงาน Cheese Award ในผลิตภัณฑ์กลุ่มเนยด้วยครับเดี๋ยววันนี้นะครับเราจะใช้เนยตัวนี้ทั้งหมดห้าสิบกรัม ดูจากด้านบนนะครับเขาจะมีขีดให้เราตัดเลยนะครับใช้เท่าไหร่เราก็ตัดเท่านั้นนำไปละลายแล้วก็บดกับแครกเกอร์และเกลือครับ เราเอาตัวฐานชีสเค้กของเราออกมาพักครับผมเดี๋ยวเราจะมาทำตัวชีสเค้กส่วนแรกกันเลยครับซึ่งจะเป็นสไตล์นิวยอร์กชีสเค้กนะครับหรือชีสเค้กแบบอบครับวันนี้เมื่อกี้เราใช้เนยของนิวซีแลนด์ตัวครีมชีสของเรามาจากบริตานีประเทศฝรั่งเศสตัวนี้เลยครับต้องบอกว่าครีมชีสตัวนี้ที่พลชอบมากเพราะว่ารสเปรี้ยวของเขาว่าเป็นรสเปรี้ยวแบบธรรมชาตินะครับดังนั้นเวลาที่เราอยากจะทำรสชาติอื่นๆอย่างรสชาติเสาวรสอย่างรสชาติสตรอเบอรี่หรืออะไรก็ตามนะครับกลิ่นรสที่เราใส่ลงไปเนี่ยครับมีความโดดเด่นไม่ใช่มีแต่รสเปรี้ยวมากลบอย่างเดียวนะครับครีมชีสตัวนี้ได้รับรางวัลทุกปีจาก Paris International Agricultural Show ครับง่ายๆนะครับทุกอย่างลงในเครื่องปั่นเลยครับ ส่วนที่เป็นชีสเค้กอบของเราตอนนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราจะพักให้เย็นลงที่อุณหภูมิห้องนะครับหลังจากนั้นนำไปแช่เย็นสักประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงก่อนครับชีสเค้กของเราที่อยู่ในตู้เย็นนะครับตอนนี้เย็นลงดีแล้วครับพร้อมที่จะทำชั้นต่อไปซึ่งจะเป็นชีสเค้กแบบไม่อบครับสิ่งที่ทำให้เขามีเนื้อที่เบาฟูเนียนนุ่มละมุนลิ้นนะครับก็คือวิปครีมซึ่งเราก็จะใช้ของ Wesgo นะครับตัวนี้เช่นเดียวกันเนยเลยครับเป็นสินค้าที่อยู่ภายใต้บริษัท Westland Milk Product นะครับซึ่งต้องบอกว่าเป็นยักษ์ใหญ่เลยของนิวซีแลนด์ที่ผลิตผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับนมเนยนะครับวิปครีมตัวนี้นะครับผลิตจากนมของแม่วัวที่กินหญ้าเขียวแล้วก็ถูกเลี้ยงแบบปล่อยอิสระนะครับตัวนี้นะครับเป็นลักษณะของ ยู เอช ที นะครับสีของเขาเนี่ยจะสวยมากสีธรรมชาติละมุนแล้วรสชาติเนี่ยก็ดีเข้มข้นกำลังดีนะครับมีความเป็นธรรมชาติสูงทีเดียวครับซึ่งต้องบอกว่าวิปครีมตัวนี้นะครับเวลาที่เรามาตีเนี่ยครับเขามี fat ถึง สามสิบห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ยิวของเขาสูงทีเดียวครับ สองจุดสี่ ถึง สองจุดเจ็ด โดยใช้เวลาในการตีประมาณแค่ สี่ถึงหก นาทีก็ได้แล้วครับเอาละครับถ้าเผื่อเราพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำกันเลยครับเริ่มต้นจากการที่เราจะบูมเจลาตินนะครับใส่น้ำสะอาดลงในผงเจลาตินครับนำน้ำเสาวรสและน้ำตาลทรายใส่ลงในหม้อนำไปตั้งไฟอ่อนๆครับในระหว่างนี้ตีครีมชีสให้พอนุ่ม พอเริ่มเดือดนะครับยกออกจากความร้อนได้ทันทีครับเจลาตินที่พองตัวแล้วลงไปครับคนให้เจลาตินละลายครับคนประมาณสักหนึ่งนาทีนะครับให้ส่วนประกอบเย็นตัวลงเล็กน้อยเทใส่ในครีมชีสครับตีด้วยความเร็วต่ำให้เข้ากันครับ นำไปหล่อในชามน้ำแข็งครับ ใส่วิปปิ้งครีมของเวสโกตามลงไปครับตีให้ฟูขึ้นครับ ส่วนชีสเค้กด้านล่างของเราเย็นดีแล้วนะครับตกแต่งด้านบนครับ นำกลับไปแช่เย็นอีกครั้งนะครับ เพื่อให้เจลาตินเนี่ยทำให้ชีสเค้กแบบไม่อบของเราด้านบนเซตตัวดี เพื่อตอกย้ำรสชาติของเสาวรสเดี๋ยวเราจะมาทำซอสง่ายๆกันครับ คนส่วนผสมให้เข้ากันก่อนครับนำไปตั้งไฟครับ เมื่อส่วนผสมเดือดนะครับ เราจะสังเกตว่าตัวซอสจะมีลักษณะที่ใสขึ้นครับ ใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวเราจะพักให้เย็นลงทันทีที่เย็นลงนะครับ ชีสเค้กของเราก็ใช้ได้เช่นเดียวกันครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เอาใจคนชอบชีสเค้กแบบเน้นๆ กับเค้กที่มาพร้อมเนื้อชีสเค้กสองรูปแบบลองทำกันดูนะครับ หาสูตรนะครับ แล้วก็สามารถรับชมคลิปทำอาหารของเราย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท pholfoodmafia ดอท คอม ครับ และเพื่อให้ใกล้ชิดกันมากขึ้น เพื่อนๆสามารถสื่อสารกับเราติชมรายการได้นะครับ ผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียไม่ว่าจะเป็น Facebook YouTube ไอ จี TikTok แล้วก็ ไลน์ แอดครับ